สบายดีทั่วไทย
กลับมาสนุกกันต่อกับสบายดีทั่วไทยที่จังหวัดสระบุรีครับผม วันนี้ไปเที่ยวมาหลายที่แล้ว ตอนนี้ได้เวลาไปหาอะไรอร่อยๆใส่ท้องกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม ส่วนจะเป็นอะไรนั้นตามนายแมนไปกันเลยครับ
ในช่วงนี้ครับเปิดครัวทั่วไทยฮะแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับของเด่นของดังที่นี่และเป็นของฝากที่โด่งดังที่สุดเลยฮะนั่นก็คือกะหรี่ปั๊บนั่นเองครับหนึ่งร้านครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะถึงแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ฮะผมอยู่หน้าร้านเบญจมาศครับอยู่กับพี่ฝนเจ้าของร้านด้วยสวัสดีครับพี่ฝนครับเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะฮะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรลูกค้าเจ้าประจำเยอะมากเลยหลายคนเดินมาปุ๊บเนี่ยนะฮะของที่ทอดอยู่ในแบบนู่นเลยไอ้กะละมังที่เป็นน้ำมันผมเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะต้องเรียกว่ากระทะ
กระทะค่ะ
แต่ว่ารูปร่างกระทะนี่มันไม่เหมือนกระทะมันไม่เหมือนกะละมังอ่ะ
จะว่าไปแล้วมันก็ดูคล้ายกระมังเหมือนกันนะครับพี่ฝนหรือว่าโอ้แอบเอากระมังมาทอดจริงๆแหละครับพี่ฝนครับ
มันเป็นการรับรองครับว่านี่แหละครับกะหรี่ปั๊บที่อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมชอบอยู่หนึ่งไส้มากมันคือไส้ไก่ขอชิมได้ไหมอันนี้ไส้ไก่เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ครับมาบอกว่าคุณจะไม่ได้ทานกะหรี่ปั๊บแบบเย็นนะฮะ
ร้อนตลอดค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ มีหลายไส้นะคะ
ฉะนั้น มีหลายไส้ใช่ไหมครับ
แต่เราเน้นไส้ไก่
โอ้ย
โอ้โหเห็นแบบนี้ก็ยืนยันได้เลยครับว่ากะหรี่พับของที่นี่เนี่ยร้อนตลอดเวลาจริงๆเลยครับ
อร่อยอ่ะ วันนี้ครับโอ้ อยากกินก็อยากกิน งานก็ต้องทำครับฉะนั้นครับวันนี้ฮะขออนุญาตได้ไหมว่า ขอดูวิธีการทำดูสูตรเครื่องปรุงหน่อยอะไรเป็นยังไงแบบไหน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองคนฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือเป็น
เป็นหลานสาวค่ะ
หลานสาว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาเป็นแม่ค้านะมืออาชีพเลยนะ
ค่ะ มืออาชีพเก่งด้วยค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
20 ปี
20พอดีคลึงแป้งคือไงฮะ
เราต้องทำเข้าใจว่าไม้คลึงเนี่ยเราสามารถกดแรงได้กดเบาได้ถูกไหมคะถ้าพี่ออกแรงปุ๊บมันจะเป็นยังไงรู้ไหมคะ
ครับ ครับผมจาน ครับ เป็นไงฮะ
อย่างนี้ค่ะ
ปุ๊บมันจะแตก
แตกค่ะ บางค่ะพี่มองดูสิบางเห็นไหมคะ
ใช่
นะฮะโอเคครับจาน
แต่ว่ากะหรี่พับของเราจะต้องทำอย่างนี้ค่ะ
ยังไงอาจารย์ว่าไง
อ่ะนี่ค่ะพี่ค่อยๆ
ค่อยๆนี่คือ professional นะฮะในการคลึงแป้ง
ค่ะเสร็จแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
ได้แค่นี้เอาประมาณนี้นะ
ค่ะแล้วก็ใส่ไส้
เฮ้
ใส่ไส้เลย
ปั๊บ
ทำนี้ค่ะมืออุ้ม
ครับ ครับ
ๆตักไส้ค่ะ
ครับผม
ขอถาดใบหนึ่ง
ทำเกลียวค่ะ
ทำเกี๊ยวนี่แหละไอ้ตรงทำเกี๊ยวนี่แหละ
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ
ครับ
บีบค่ะ
ลักษณะแย่มากแต่ก็พอออกมาเป็นกะหรี่ปั๊บได้หนึ่งตัว
ได้ค่ะได้
ใช่ไหมฮะอย่าไปใส่ตรงนั้นเลยครับผมเกรงใจคนที่ต้องกิน
โอ้โหถ้ากลัวว่าคนอื่นเขาจะโชคร้ายก็เล็งไว้ดีๆกันละกันพอทอดเสร็จจะได้ไม่หยิบผิดนะนายแมน
หลังจากปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่คือเป็นการเอาลงน้ำมัน ใช่ไหมฮะไปทอดนานไหมครับพี่
ทอดประมาณ10 นาทีค่ะ
10 นาทีสุกแล้วเหรอ
ค่ะต้องลงไฟแรงนะคะ แล้วพออยู่ตัวแล้วก็หรี่ไฟให้เป็นกลาง
ไฟแรงอะฮะ อ๋อ ร้านนี้นะฮะมีคนซื้อตลอดเวลาและส่วนใหญ่เป็นขาประจำ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราพูดกันแบบบ้านๆเลยนะครับร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขายแบบนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเพราะว่าแม้กระทั่งคนท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
คนพื้นที่มาซื้อกินนะ เอาละครับหลังจากที่เรารู้วิธีการทำนะฮะแล้วก็รู้จักกะหรี่ปั๊บนะครับซึ่งเป็นของฝากที่โด่งดังมากของสระบุรีเมื่อกี้เราทอดไปไส้ไก่อันไหนเอ่ยอันไหนอันไหนเนี่ย
ค่ะ อันนี้ค่ะไส้ไก่
อันนี้เรามาลองชิมกันดูครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้แบบว่าแวบหนึ่ง
อืม
ขอสัมผัสอีกแวบหนึ่งแล้วกัน ความกรอบอร่อย
อร่อย
กรอบนอกนุ่มในนี่แหละครับกะหรี่ปั๊บที่แสนอร่อยเหลือเกินนะฮะซึ่งเป็นเมนูจานเด็ดพื้นบ้านครับประจำจังหวัดสระบุรีและเป็นของฝากขึ้นชื่ออันโด่งดังมากๆครับกับกะหรี่ปั๊บนั่นเองฮะและยิ่งร้านนี้นะฮะเป็นจาม่าเนี่ยทอดสดๆทำกันสดๆ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอันนี่กรอบนอกนุ่มในเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมาเนี่ยนะครับตรงไหนอยู่ตรงไหนหลายคนแบบว่าโอ้โหมันเยอะ
อยู่หน้าตลาดอสคมกเหล็กนะคะ
นะฮะ
ทางขึ้นโคราชนะคะ
เอาละฮะนี่แหละครับวันนี้เราอยู่ที่นี่สระบุรีครับกับหนึ่งร้านนะฮะเบญจมาศนั่นเองครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับทุกๆคนครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครั้งหน้าครับเราจะเดินทางไปที่ไหนฮะคุณต้องติดตามดีๆครับคุณผู้ชมครับกับรายการของเรานั่นเองครับวันนี้ฮะรายการสบายดีทั่วไทยลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสบายดีทั่วไทยสบายใจทั่วกันเย้
สบายดีทั่วไทย